นี่เลยครับพรีเซนเตอร์ชายคู่แรกของศรีจันทร์มายอาโป เชิญเลยครับเชิญเข้าตรงกลางเลยเชิญเลย ฟินไหมทุกคน งงกันสิตอนแรกเหมือนแบบเอ๊ะยืนสลับกันหรือเปล่าใช่ไหม สลับแล้วนี่ก็จะได้แบบว่าทักทายทุกคนได้ เนอะอ่ะเชิญทักทายแฟนๆเลยครับมาก่อนเลยครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ โอ้ย แป๊บหนึ่งอะไรนะอะไรนะสวัสดีครับ ตอนนี้ข้างล่างน่ารักน่ารักแล้ว อยากเห็นความน่ารักชั้น2ชั้น3จากตรงนี้หน่อย ได้ไหมครับ สวัสดีครับ โอเคสวัสดีครับ MilePhakphum ครับก็ วันนี้ตื่นเต้นมากเลยนะเพราะว่าได้เป็นพรีเซนเตอร์ ชายคู่แรกร่วมกับอาโปก็มาที่นี่ตื่นเต้น นั่นแหละครับตาโปดีกว่า
ผมว่าตื่นเต้นจริงเพราะว่าเขาบอกตลอดเวลาเลยตื่นเต้นตื่นเต้นไม่เจอแฟนๆนาน ครับสวัสดีทุกคนนะครับผมอโปณัฐวินครับผม ไม่เจอนานอยากได้ยินเสียงทุกคนจังเลยอ่ะ โอ้ชื่นใจ โอ้ครับ
很久没有见到大家了，很想念大家。
สุดยอดนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งด้วยได้ไหมฮะ สวัสดีครับผมแบมครับถึงจะหล่อ น้อยกว่าอาโปแต่ทำให้ร้องโอ้โหได้ฮะ
欢迎大家今天的到来。
โอ้โหนี่มีแปลให้ด้วยนะฮะแปลมุกให้ฟังด้วยขอบคุณมากนะฮะคุณเพชรเป็นล่ามให้กับเรานะฮะโอ้โหนี่คือโอ้โหกล้าเล่นมุกนี้ด้วยทั้งสองคนเมื่อกี้ไมค์พูดเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่ารู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์อาโปล่ะ
ผมรู้สึกดีใจมากเพราะว่าคือโบบอกทุกครั้งเลยว่าถ้าพูดถึงแบรนด์เครื่องสำอางเนี่ยของคนไทยนึกถึงศรีจันทร์
ใช่
แล้วโบในฐานะคนไทยอ่ะที่แบบ ได้ไปหลายที่บนโลกอ่ะก็อยากพาแบรนด์ไทยไปด้วยถ้าเราไปในฐานะคนไทยไปคู่กับแบรนด์สินค้าที่มาจากคนไทยโอ้มันน่าภูมิใจนะ ที่แบบทั่วโลกได้เห็น
โอ้โหปรบมือให้กับอาโปหน่อยได้ไหมฮะ
阿波说呢，刚刚他很高兴成为SRICHAND今天的代言人。那么无论去到世界上每个地区呢，那么SRICHAND作为泰国的品牌，他很想把SRICHAND带到世界各地去。
นี่
ชอบที่พี่เขาจำได้หมดเลย
ใช่ใช่เก็บทุกรายละเอียดเลยจริงๆเพราะว่านี่แหละเรานอกจากเป็นแฟนชาวไทยเรามี inter fan ด้วยก็แปลให้ได้ฟังและนี่คือความตั้งใจของทั้งไมค์และอาโปแล้ววันนี้เข้ามาถึงวันที่เรียบร้อยพาแบรนด์ไทยให้ไปเป็นที่รู้จักในต่างแดนด้วยเลยนะครับก็เลยมีงานในวันนี้แล้วก็มีทุกๆคนที่มากันเยอะขนาดนี้เมื่อกี้ TVC หล่อไหม TVC 很帅吗大帅吗ถูกไหมครับพี่ล่าม
ได้
ได้ครับ
那么很高兴今天站在这里，然后成为SRICHAND的代言人。那么不仅是代表SRICHAND泰国，还更代表想把SRICHAND呢放给大家，给走向世界。那么想问一下大家，刚刚两位的那个宣传片帅吗？两位代言人帅吗？
帅帅เนี่ยแปลว่า
谢谢谢谢。
帅เนี่ยแปลว่าหล่อ เราชาวไทยพูดพร้อมกันก็ได้นะช่วยมา <laughs> น่ารักมากน่ารักมากเล่าให้ฟังหน่อยการถ่ายทำ TVC เป็นไงบ้างอาโปก่อนเลยก็ได้ครับเชิญเลย
สนุกมาก แล้วก็เพิ่งเคยทำงานกับศรีจันทร์ครั้งแรก แบบว่าแบบถ่ายแบบเต็ม stream แบบนี้ ก็รู้สึกว่าเขาทำงาน professional มาก แล้วก็รู้สึกอบอุ่น แล้วก็น่ารักมาก ลืมนะ
来，我问一下他那个，刚刚他说，第一次跟SRICHAND拍宣传片的时候呢，觉得SRICHAND的大家庭非常的温暖有温度，然后呢，也感谢SRICHAND的品牌方来给他们做两位的很多支持。
แล้วต้องบอกว่าตอนถ่าย TVC ก็ชอบแล้ว แล้วพอทุกคนเห็น TVC ชอบไหมฮะ
大家喜欢他们的宣传片吗？
สุดยอดเนาะเนี่ยผลงานก็ออกมาดีมากๆเพราะว่าเบื้องหลังการถ่ายทำ enjoy มากๆไง
ใช่
ไม้บ้างไม้บ้างเชิญครับ
ก็ happy มากครับ จริงๆต้องบอกว่าศรีจันทร์เนี่ยเราเคยร่วมงานปีที่แล้วใน part ของประเทศจีน พอมารอบนี้ที่ประเทศไทยและจีน พอมาถ่าย TVC ผมรู้สึกว่าความอบอุ่นความน่ารักเขาก็ยังมีเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนไปไหนเลย ปีกว่า
那么其实呢，那个麦去年呢也是跟SRICHAND进行合作了。那么在拍我们宣传片的时候呢，一直觉得SRICHAND的大家庭很温暖，给他们两个很多的支持。那么现在呢，把宣传片呈现给大家，希望大家喜欢。
นั่นแหละครับเราก็เลยตัวผมเองก็รู้สึกประทับใจ ยิ่งทำงานกับศรีจันทร์ยิ่งหลงไหลหลงรักในศรีจันทร์ครับ
他越跟SRICHAND相处呢，越觉得SRICHAND品牌方非常的温暖，越爱SRICHAND。
很棒吗很棒แปลว่าดีเยี่ยมดีเลิศเลยนะฮะอ้าวคำถามต่อไปก็ต้องถามกันแล้วเพราะว่าเหตุผลที่ enjoy เบื้องหลังการถ่ายทำมากๆส่วนหนึ่งก็คือเพราะว่า enjoy กับการใช้ผลิตภัณฑ์มากๆงั้นต้องถามอโปหน่อยครับ translucent ใช่ไหม
ใช่ของโปใช้ Translucent Series
translucent powder เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยใช้แล้วเป็นไงบ้างครับ
เมื่อกี้เพิ่งใช้มา
อ๋อ
รู้สึกว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับทุกสภาพผิว แล้วก็ไม่ว่าเพศไหนก็ใช้ได้ แล้วต้องบอกว่าคุมมันดี แล้วก็แบบพกง่ายด้วย คืออย่างตัวที่โปใช้ก็คือ Bare to Perfect Translucent Powder ก็คือ รู้
เดี๋ยวนะ
เชื่อว่าทุกคนในนี้
ขอชื่ออีกทีเมื่อกี้ชื่อมาและเสียงกรี๊ดมาด้วยอ่ะ
Bare to Perfect Translucent Powder เชื่อว่าลืม
那我们主持人问阿波，那么阿波作为散粉的代言人，想问一下使用感觉真的是否跟今天的主题一样，更胜以往呢？那么阿波刚刚就回答，正如大家所知，SRICHAND的产品是非常的好的。那么这次呢，SRICHAND把品质进一步进行提升，那么用了它的散粉之后呢，看起来更加的控油和持久。那么他最喜欢的是把这个产品呢带给大家，然后让大家使用了之后，皮肤看起来更加的有自信、有光泽。
ขอเสียงปรบมือให้เขาหน่อย เอาจริงๆคือแปลไม่ออกแต่ก็ฟังดูดีมากน่าจะครบถ้วน
คือต้องบอกว่าเชื่อว่าทุกคนในนี้รู้จัก Bare to Perfect Translucent Powder เพราะว่าเราเคยร่วมงานศรีจันทร์มาก่อน แล้วมันเป็นตัวที่ฮิตยอดฮอต อะไรนะอะไรตัวที่ฮอตฮิตมาก นึกคำ
มันดีจนแบบว่าเอามาเป็นคำพูดไม่ได้เลย
他想不出来，
อารมณ์มันมา
这个情绪上来啊，这个词就出不来了啊。然后他说一直跟品牌方SRICHAND进行合作啊，拍了那么多的广告片，然后使用了那么多SRICHAND的产品之后呢，觉得SRICHAND的产品一直是非常好的。
非常好的吗 <laughs> ดีเยี่ยมดีเยี่ยมอ้าวถามอาโปไปแล้วถามไมค์กันบ้างครับถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์ของศรีจันทร์ต้องผลิตภัณฑ์ตัวไหนฮะสำหรับเรา
แน่นอนตอนนี้นาทีนี้ก็ sunscreen ครับศรีจันทร์ sunscreen series ที่บอกว่าซีรีส์ทำไม
เหมือนกันเอาพูดชื่อผลิตภัณฑ์ศรีจันทร์ทีไรเสียงมาทุกทีต้องขออีกทีแล้วล่ะฮะ
แน่นอนรอบนี้ขอดังๆหน่อยนะศรีจันทร์ sunscreen series
啊，主持人问那个麦，主持人问麦，他如果说到SRICHAND的产品，他要说到哪一个？那么麦呢就说他代言的是防晒霜系列，那肯定要拿防晒霜来说一说了。刚刚就在念防晒霜的主题啊。
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบครับเดี๋ยวผมจะกระชับให้ ที่บอกว่าซีรีส์เพราะว่ามีสูตรแรกสูตรเวอร์ชันแรกก็คือ Luminescence อยู่แล้ว และศรีจันทร์เพิ่มไปอีก3สูตร รวมเป็น4สูตร
มีทั้งหมด 4 สูตรด้วยกัน
ตอนนี้เป็น 4สูตร
ว้าว
现在我们的SRICHAND防晒系列呢，一共有4个系列啊。我们现在来说一说哪4个系列呢？
นี่
สงสัยใช่ไหมว่าสูตรอะไรบ้าง
อยากจะให้อธิบายเพิ่มเติมได้ไหมครับมีสูตรอะไรบ้าง
ขายของนิดนึงอย่างแรก whitening ครับเหมาะกับคนที่อยากกระจ่างใส clear
那么第一个系列呢，就是维他命系列，适合的是想保持皮肤白皙闪亮的美女们、帅哥们。
อย่างที่สองก็ anti acne ครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าหน้ามันแล้วแบบเกิดสิวก็เลือกสูตรนี้ได้เลยครับ
那么第二个系列就是我们的抗痘除粉刺系列呢，那么可以去除粉刺和油光。
และอีกสูตรหนึ่งผมซื้อให้แม่ใช้ก็คือ anti aging ครับ เป็นซื้อให้จริงๆเอาให้แม่ใช้จริงๆก็เป็นสูตรที่เหมาะกับคนที่รู้สึกว่าอยากจะกระชับให้ผิวให้ความมั่นใจเรื่องผิวที่หย่อนคล้อยอะไรเงี้ยมันดีขึ้นป้องกันแสงแดดที่มาทำร้ายผิว
นี
好，第三个呢就是我们的抗老新系列，使得皮肤年轻。那么这个系列呢是100%不含动物产品的，可以放心使用。
่
ไม่ต้องสงสัยทำไมขายของเก่งที่บ้านทำห้างครับ
这个是宣传环节啊，大家要相信这是他们使用的宣传手段哈。
ปังมากปังมากทดสอบกันหน่อยดีกว่าเมื่อกี้ตั้งใจฟังกันหรือเปล่าที่พี่มายบอกเมื่อสักครู่นี้3สูตรมีอะไรบ้างสูตรแรกจำได้เปล่า Whitening ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับไว้
โอ้โห สูตรที่2ล่ะ
เกี่ยวกับสิวถูกแล้ว acne
Anti Acne
ใช่ครับ
ใช้แล้วนะสูตรที่3โอ้โหสุดปังมากๆให้ทายดีกว่าพี่ไมค์ใช้ตัวไหน
ครับ
猜一下，现在麦现在用的是哪一款？
เดี๋ยวก่อน ไม่แกล้งกันสิ
จริงๆ anti aging ก็ดีนะ เอาจริงๆคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าครีมกันแดดไม่ใช่แค่ sunscreen ที่ทาหน้าไม่ได้แค่ทาหน้าเราผมทาที่คอด้วยตัว anti aging ผมก็ใช้ที่คอ ถ้าที่หน้าผมจะใช้ตัว whitening ครับ
นี
我们的麦回答说，他现在使用的是亮白系列，能让皮肤不暗沉有光泽，能够很好的预防紫外线的同亮白肌肤，使用的时候呢，就擦两个手指的量，然后还要注意到我们的脖子哦，脖子也要擦防晒的。
่ เหินป้างมา เหินป้างเลิศมากๆถึงจะไม่ อะไรนะ ต้องการความหล่อหล่อไหมฮะ หล่อสุดๆจะสูตรไหนก็ตามนะเลือกได้เลยเพราะว่าอันนี้เขาเรียกว่าเป็นทราบมาว่าเป็น Sunlution
ครับ
Sunlution ก็คือ sun ประกอบเป็นแล้วก็คำว่า solution เนอะก็คือมาประกอบร่างกันเฮ้ยนะเกี่ยวกับเรื่องของแดดอันนี้แหละเป็น solution เลือกได้เลยว่าสูตรไหน
ครับ
โอ้เดินทางมาถึงช่วงท้ายของการพูดคุยอยากฟังเพลงยัง เดี๋ยวให้ฝากกันสักหน่อยดีกว่าเนอะในฐานะพรีเซนเตอร์ชายคู่แรกของศรีจันทร์ครับใครก่อนดี
ก็เชื่อว่าทุกคนก็คุ้นเคยกับศรีจันทร์มานานแล้วแหละ แล้วก็ พวกเรา คือถ้าพูดถึงแบรนด์ศรีจันทร์น่ะมันทำให้นึกถึงความเป็นไทยอ่ะแล้วอยากจะให้ทุกคนเนี่ยส่งต่อสิ่งเนี้ยไปให้แบบทั่วโลกเลย แล้วก็เราไปด้วยกันนะครับผม
好，
ขอบคุณมากๆครับ
好，那主持人问，说，那么作为SRICHAND的代言人呢，有什么要跟大家说的？那么刚刚那个阿波就说，提到SRICHAND呢，SRICHAND不仅仅是泰国的品牌，它更想让SRICHAND呢现在走到世界，因为我们不仅SRICHAND的消费者呢是泰国人，还有世界各地的都是我们的SRICHAND产品的消费者，希望它跟SRICHAND能够走向世界。
ปรบมือกับอาโปด้วย很好吗很好吗อ่ะมาครับฝากได้เลยครับเชิญครับ
ก็ ศรีจันทร์ผมประทับใจ มากๆ เพราะว่าตั้งผมได้ยินคำว่าศรีจันทร์ตั้งแต่เด็กๆแล้วอย่างที่บอกพี่พอพี่แท็บประมาณ 6-7 ปีที่แล้วเราได้ยินว่าพี่แท็บมา develop เราก็ถูก recall เรื่องแบรนด์ศรีจันทร์แล้ววันหนึ่งสิ่งที่เราได้ยินตั้งแต่เด็ก ที่ถูก develop ตลอดเวลาเราได้มามีโอกาสเขาให้เกียรติเราเราให้เกียรติกันมาเป็นพรีเซนเตอร์ ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ Product ที่ดีมีคุณภาพ ซึ่ง ผมก็รู้สึก happy และที่สำคัญก็แม่ก็คง happy ด้วยครับ ก็เขาชอบครีมกันแดดอันจริงเอาให้เขาใช้เขาก็ชอบมาก ดังนั้นผมรู้สึกว่า Product ที่ดี มันก็ควรจะเหมาะกับคนที่อยากจะใช้สิ่งดีๆ ก็ฝากด้วยนะครับ ศรีจันทร์ ครีมกันแดดดีแน่นอนครับ
那么主持人问麦说，他作为SRICHAND的代言人有什么样的感受？那么刚刚麦就说了，从小的时候开始，6、7年前这样子，他就一直听说SRICHAND的这个品牌，也就是泰国人从大街小巷的泰国人都知道的一个泰国本土品牌。那么又现在有幸作为SRICHAND的代言人，想要把这个好产品给介绍给大家。那么使用的消费者呢，肯定是想要更好的东西。那么SRICHAND现在的科技一直在更新进步，不断推出新的产品给大家。那么希望大家能够用好产品，也希望SRICHAND呢一直能够给大家带来新的好的体验。谢谢大家。
สุดยอดปรบมือให้กับไมค์ด้วย
เช่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยจริงๆนะฮะ เอาล่ะ ความพิเศษต่อไปรออยู่แล้วสองหนุ่มพร้อมเปล่า
那现在有特别的节目献给大家。
เดี๋ยวให้ไปเตรียมความพร้อมหลังเวทีนิดหนึ่งนะครับสัญญาว่าจะกลับมาเจอกันบนเวทีเนาะ
ได้เลยครับ โอเค
โอเคอ่ะปรบมือให้กับมายอาโปด้วย
现在让两位回去准备一下，待会儿不要走开，我们有特别的演出献给各位。
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเชิญพักผ่อนด้านล่างเลยนะฮะ
来，谢谢大家，稍等一下，我们的节目还没有正式完。
ขอเชิญ ด้านหลังได้เลยฮะเชิญเลยครับ
หนูตื่นเต้นหรือยัง
ตื่นเต้นกว่าเดิมอีก
เอาเหรอ เป็นไงบ้างวันนี้เดี๋ยวขอทำหน้าที่เป็นพิธีกรสักนิดนึงนะพี่แบมแป๊บนึง
ตกงานแน่ๆเลย
เป็นยังไงบ้างครับคุณอโปวันนี้รู้สึกยังไงบ้างเป็น
วันนี้
ผมได้ยินข่าวว่าคุณได้เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์เครื่องสำอางชั้นนำของประเทศไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
คุณรู้สึกยังไงบ้างครับคุณอโป
เขามีชื่อว่าศรีจันทร์แล้วผมเนี่ยรู้สึกดีมากว่าผมเห็นเขามาตั้งแต่ผมเด็กๆงั้นแปลว่าเขาอยู่คู่คนไทยมานานมาก แล้วเขาเพิ่ง rebrand ใหม่ที่มันน่าสนใจที่มันเข้าทุกคน แล้วการที่พวกเขาเลือกพวกเราเป็นพรีเซนเตอร์ผู้ชายคู่แรกเนี่ยนั่นหมายความว่าแปลว่าความ ดูดีไม่ได้จำกัดเพศอีกต่อไปแล้ว แล้วคุณรู้สึกไงบ้างคุณมาที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของศรีจันทร์
เรารู้สึกดีมากครับเดี๋ยวแป๊บนึงขอยืมพิธีกรแป๊บนึงมีคำถามอีกคำถามหนึ่งส่งมาจากทางบ้านครับเขาถามว่ามันจริงหรือไม่ว่าแฟนๆทุกคนที่มาดูงานศรีจันทร์วันนี้เสร็จแล้วจะรีบไปซื้อศรีจันทร์อย่างน้อยคนละ 1-3 ชิ้นจริงไหมครับ
ไม่ทำไมไม่ค่อยดังครับจริงไหมครับ
เชิญพี่แบมครับ
ขอเลย ขอเลย จะรับพรีเซนเตอร์กี่ตัวก็ได้ จะทำอะไรก็ได้ เล่นละครเล่นหนังนะ อย่าเป็นพิธีกรเลยขอร้อง ตกงานแน่เลย ถ้าเสียงกรี๊ดจะดีขนาดนี้ดีไหมฮะ จะดีไปหมดอย่างนี้ไม่ได้ ไม่อะโป
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้ที่พูดไปพูดจริงนะ อย่าเป็นพิธีกรเลยนะฮะขอร้องเหลือพื้นที่ให้พี่นิดหนึ่งนะ <laughs> น่ารักมากๆเก่งมากๆนะฮะแล้วน้องๆบอกมาหลังเวทีบอกว่าอยากถ่ายรูปกับทุกคนได้ไหมใช่ไหมฮะอยากจะแบบเซลฟี่กับทุกคนเลยนะครับงั้นเดี๋ยวขอพี่ๆช่างภาพ มาบนเวทีหน่อยได้ไหมฮะ ได้ครับเดี๋ยวให้พี่เขาช่วยเซตนะว่าตรงไหนเนี่ยเห็นได้ครบทุกคนจริงๆซึ่งก็น่าจะยากนะฮะเพราะมากันเยอะมาก มากันเยอะมากๆเลยจริงๆครับเชิญเลยช่างภาพครับ มาเลยฮะ มา เก็บให้ครบทุกคนเลย น่ารักมาก อยู่กันครบเลยจริงๆตอนแรกทีมงานก็เป็นห่วงนะครับว่าเอ๊ะที่เราจะเว้นช่วงไปมีสัมภาษณ์มีพักเบรกไป มีใครจะกลับไหมนะ โอ้โหไม่เห็นมีใครกลับเลยนะฮะเนี่ย เยี่ยมมากเลย ข้างหลังเล่นใหญ่ได้เลย เล่นใหญ่ได้เลยด้านหลัง ศรีจันทร์ศรีจันทร์นับ1 2 3พูดศรีจันทร์พร้อมกันนะ1 2 3ศรีจันทร์ เยี่ยมมากมือถือให้น้องเซลฟี่ไหมเชิญเลยครับเชิญเลย เชิญเลยครับ ถ่ายไปแล้วลงด้วยนะ <laughs> ลงแน่นอน เรียบร้อยนะ สุดยอดยังไม่หมดยังไม่หมด ยังไม่จบ เห็นว่าจะมีผลงานด้วยกันเร็วๆนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ปะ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  ใครดู teaser แล้วบ้าง อ๋อดูหมดแล้วงั้นไม่ต้องดูแล้วเนาะ อ๋อดูดีกว่าใช่ไหมฮะเรามาดูด้วยกันพร้อมกันดีไหม มายอาโปดูเนาะเนี่ยแหละดูสองจอนี้พร้อมแล้ว รับชมกันเลยครับกับ teaser ผลงานที่เดี๋ยวจะได้ติดตามพร้อมๆกัน อันนี้เขาก็จะไม่ได้ดู teaser เลยสิฮะ เขาก็จะดูแต่พวกคุณเลยสิฮะ รอติดตามกันเลยภาพยนตร์เรื่องนี้แมนสวง โอ้ ดีใจแทนพวกคุณสองคนจริงๆนะครับได้รับการสนับสนุนจากแฟนๆกันเยอะมากๆวันนี้มากันเยอะมากๆจริง ช่วงสุดท้ายละมีอะไรอยากฝากทิ้งท้ายไหมครับ มายอาโป เชิญได้เลยครับ
โอเค เห็นพี่ขายเก่งก็ปล่อยพี่ขายต่อ แซวเล่นแซวเล่นก็ ฝากภาพยนตร์แมนสรวงด้วยนะครับ ก็สิงหาช่วงสิงหานี้ได้ชมแน่นอน ทีม Be On Cloud แล้วก็ทีมงานทุกคน In-house outsource ทุกคนตั้งใจทำงานให้งานนี้เป็นงานที่ดีมากที่สุด แล้วก็เป็นอีกหนึ่งงานที่สร้างความสุขให้ทุกคนรวมถึงยกระดับอะไรก็ตามที่สามารถทำให้วงการต่างๆในไทยดีขึ้น ผมก็เชื่อว่าแมนสรวงจะเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ดีมีคุณภาพและทำให้ทุกคนมีความสุขอิ่มเอมในปี 2566 แน่นอนครับ ครับ และ ใช่ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องแน่นอนฝากศรีจันทร์ด้วยครับ ก็ ผมคิดแล้วก็พูดเสมอว่าศรีจันทร์เป็นแบรนด์ที่ ผมได้ยินตั้งแต่เด็กๆ แล้ววันหนึ่งมีโอกาสได้มาร่วมงานกับศรีจันทร์เราได้ทดลองผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างรวมถึงกันแดด ผมรู้สึกว่าการที่เราเองรวมถึงเพื่อนๆ คนไทยและคนต่างชาติเนี่ยมีโอกาสได้หยิบจับได้ใช้สินค้าที่ดี มันเป็นจังหวะที่ดีที่เราควรจะคว้าไว้ และที่สำคัญแบรนด์ที่ดีมีการ develop จากผู้บริหารที่มีคุณภาพ มีวิธีคิดที่ดี มันก็แน่นอนอนาคตก็ต้องดี ดังนั้นเราก็จะใช้เขาไปเรื่อยๆ ก็ฝากศรีจันทร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ อาโปเชิญครับ
ก็เวอร์ชันที่ทุกคนได้ดูนี้เป็นเวอร์ชันที่ สำหรับเทศกาลคานส์ ก็ teaser น่าจะออกมาเร็วๆนี้ครับก็ คือตอนนี้พวกเราพยายามที่จะไป หลายๆที่บนโลกซึ่งคิดว่าอยากให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ย support หนังไทยเพราะเชื่อว่า คนไทยที่เก่งๆแล้วก็ ทำงานได้ดีเนี่ยมีเยอะมากและบวกกับศรีจันทร์ที่อย่างที่ทุกคนรู้ว่ามันเป็นแบรนด์เครื่องสำอางไทยคือปกติแล้วเราอาจจะติดภาพว่าเฮ้ยเราใช้ สิ่งหนึ่งเราต้องใช้ของต่างชาติสิ่งถึงจะดีแต่วันนี้อย่างที่พี่มายบอกว่าเรามีผู้บริหารที่ดีที่ เขา develop ทุกอย่างเขา rebrand ใหม่ที่ชื่อว่าศรีจันทร์เนี่ยทำให้มันแบบเข้าถึงได้ทุกคนทุกที่แล้วก็ทั่วโลกอยากพาแบรนด์ศรีจันทร์ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้คนทั่วโลกรู้จักเช่นเดียวกัน อยากให้แมนสรวงเป็นความภูมิใจของคนไทยก็ฝากด้วยนะครับแมนสรวงครับ
สุดยอด สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว เหนียวใส่หน่อย นี่จะเป็นเหมียวใส่ในเวอร์ชั่นพรีเซนเตอร์ของศรีจันทร์ครั้งแรกเลยนะ เหมียวใส่หน่อย
เพื่อศรีจันทร์ทำทุกอย่างไป
ได้ครับมา
อยากให้ทุกคนเหมียวพร้อมกันด้วย โอเคฮะให้ลั่นพารากอนไปเลยโอเคนะ3 2 1
เหมียว สุดยอดมายอาโป
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเราลาเวทีกันไปด้วยกันเลยระหว่างนี้โบกไม้โบกมือทักทายซ้ายขวาหน้าหลังด้านบนด้านล่างกันให้ครบกันเลยแต่ฝากไว้ในอ้อมกอดทุกคนด้วยนะครับกับแบรนด์ศรีจันทร์ทุกๆสินค้าครับรวมถึง Super Coverage Always Matte Series นะครับของแบรนด์ศรีจันทร์มีวางจำหน่ายทั้งที่ 7-Eleven